ลงบ่ได้อะเจ้า
ไอ้นิกกี้โดนบุกแล้ว
อย่าปากเด้ออย่าปากเด้อ เออไฟยิงแกงนะ
แหงแต่ซองไฟใส่แหงแต่หลายเดี๋ยวนี้
โอ้นิกกี้โดนบุกแล้วครับ
เอามาเดี๋ยวซื้อตัวใหม่ตัวหน่อย
พ่อใหญ่สิตามมาให้
อย่าปากอย่าปาก
มันบ่มัน
เดี๋ยวเอามันคือบ่เห็นมันนะ นี่แม่คนที่เปิดใบไม้นี่ขึ้น มาจับที่ใบไม้ขึ้นนะ นี่เอางานนี่ขึ้นนะเดี๋ยวนะ โอ้ยสตาร์นี่โอ้ยเอาไหมเอาไหมเอาโปกไปไหมเอาโปกไปไหม โปกไหมค่อยค่อยขึ้นเด้อค่อยค่อยหยิบขึ้นนะ3 2 1ทำนี่นะ
โอ้ ออกไปแล้วมันไปเวทีเฮา
ระวังระเบิดเด้อ
กำลังมา พวกเรากำลังบินมา มันมาหาไฟ มาไปมาหา โอ้ผมยกพวกมาแล้วครับพุ่นอ่ะ มาแล้วเทละตัวสามเป็น10แม่มาแล้วมาแล้ว เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ยกขยงมาแล้ว โอ้ตอนนี้โดนบุกหลังเวทีเลยนะครับ แม่มึงเห็นไฟเลย ไปน้ำหาห้างแมงเมา
นี่จ้ะ
บกย่างไงวะ
เป็นตายเลยว่ะ เอาไฟไปดัก
ครับ
จับกินในเบิร์ดแม่พี่มาเดียว
ฮะ
จับกินในเบิร์ด แต่หนาก็ได้
หนักแค่หนาพอได้แล้ว เอาแล้วอุ้งยิงจังนะ ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน ตายแล้วแม่บี
ดีเนาะมันกัดว่าเป็นเนาะ ไม่มันจะไปเต้น
ไม่ มันไม่หมดหรอกเพราะมันรังมันใหญ่
อ๋อ
หางบักใหญ่เลยมันกำลังขึ้นมา มันขึ้น
โอ้ยมันยังออกมาจากคน
มันขึ้น
คนมันเป็นคนหน่อยๆเนาะ
เอากลับไปน้ำหาพ่นมันอยู่ใต้โคมย่างอ่ะ
เต้นเสียงรถก็ต้องปิดไฟมันไปข้างหน้า
ไม่เสร็จเดี๋ยวไปแต่งบนรถ
คุณครับโอ้หลายแห้ง ตอนนี้โดนบุกแล้วครับแม่มเรากินโห่ หลาจ้างหนาไม่ได้แล้ว
โอ้ยเบิ่งเนี่ย
ถอดปากก่อน ให้มันไก่เลย
ไอ้นี้ถอดปลั๊กเนี่ย
เสด็จบ้องให้เลย
ไอ้จีเอาไฟไปให้พ่อ
เจ้าจะไปยังอยู่คนในมันยุ่ง
ไอ้จีเอาไฟไปให้พ่อ
บ่ให้มันความไปพุ่น
หลายว่าไปพ่อไฟหลายว่า
เป็นเพื่อนเลยปันให้นะ ไปแล้วครับผม
มองเบื้องมองแต่งตัวอุ้งอิง
แม่บุระ
มันนี่มาเข้าไปหาอุ้งอิงแล้วมาเนี่ย
ไปแล้วเอ๋มันเข้าไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันตายเข้าไปแล้ว
ปิดไฟแต่งหน้าเอาปะเนี่ย เป็นไหนว่าปิดไฟแต่งหน้าไหม เอ๊ะอุ้งอิงอ่ะได้ปิดไฟแต่งหน้า
มันมาทางนี้เลยเด้นนเนี่ย เออเบิ่งไปเงี้ยไม่ตายมันมาทางนี้เลย
ลองดู
พูดอะมันขึ้นมาเป็นมัวทั้งพูดอะทั้งพูดอะ
เป็นโพสที่พูดดิ
ไม่งั้นโพดมันผมยางไปหาโพดมันหรอก พูดอะมันขึ้นมาพี่เลย
เนี่ยอุ้งอิงเลยปะเนี่ย
ปิดไฟเนี่ย ไอ้เจ๊
เดี๋ยว เดี๋ยว
เออแมว เอา
เจอแล้วตัวกินแมงเม่า
เอา เอา เอาแล้วโอ้เอาแขนแมงเมาตายมาเนี่ยเอา
ไปหาแล้วพ่อแล้วท่านว่า ครับ
มันอยู่เงาย่างมันนะ
คนมันนั่น ยักษ์พ่อแดดพ่อฝนพ่อเมียงเมา สารพัดที่พ่อเนาะเป็นหมอลำนี่ เอ๊ะรถยาสุภาพกับพ่อเหมือนกันมา
เอาเห็ดแบบมืดๆนี่ละ
อีแจ้งไหนยังไงนะบัดเนี่ย
ไต่เทียนเอาไต่เทียนเอา
เปลี่ยนมากับเขาคือเก่า
โอ้
เราต้องปิดอันของอามะเดี่ยวด้วยไหม
มันกำลังขึ้นมาไง
ต้องปิดไฟเต็นท์อามะเดี่ยวก่อน
มันกำลังขึ้นมาเลย
ปิดตอนนี้เห็นปะ
ปักไฟใช่ปะ
ปิดก่อนดูปิดก่อนดูมาเดียว
อามาเดี่ยวปิดเลย
ไปนี่ก่อน
เหนื่อยเนี่ย
เดี๋ยวจับลูกโอ้ยเจ็บแล้ว
ไปเลยมันขึ้นห้านคุณ ไปเลยขึ้นเวทีเลย
ตำบลเสียวพี่น้องชาวอำเภอโพนศรีสุวรรณแฟนพี่น้องไก่ไก่ครับว่าจะเป็นทางไก่ครับทางแม่ทางรัตนบุรีนะครับอำเภอไก่เคียงหลายๆอำเภอที่มาตุ่มมาโฮมกันณสถานที่มงนี้ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับวันนี้ฉายเดียวพี่น้องเนาะลูกสาวล่างานสองมือนะครับเป็นมากก็ได้เอาอย่างมาฝากพี่ฝากน้องเดี๋ยวโอกาสหน้าเด้อ
ไปบละหน้าห้าน เต็มพื้นเลยแม่
พี่น้องทางบ้านเสียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังสมมนทีนะครับเป็นสมุนไพรจีกรแต่เพื่อนบอกว่าติดภารกิจได้บ่ได้มาวันนี้ได้ฝากไว้กับพี่กับน้องเนาะโอกาสหน้าเดี๋ยวสามารถมาฝากพี่น้องครับขอบคุณสำหรับคณะกรรมการที่จัดงานขอบคุณพี่น้องทั้งสามหมู่บ้านนะครับ
มปัดลมแม่ม ยิงแจ้งหนาว่าไรเลยครับ อยู่แบบมืดๆ
ของเฮาขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสียวขอบคุณท่านกำนันครับขอบคุณทางหมู่บ้านขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ